เอาก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขกัน วันนี้นะครับต้องบอกว่าผมอ่ะเป็นคนชอบดูคลิปตลกคลิปต่างๆตามสื่อต่างๆนะครับแล้วผมจะให้ช่วงนี้ที่ชื่อว่ากูด <laughs> ก็ลองมาดู reaction ของแต่ละคนนะครับว่าเป็นยังไงว่าคลิปมันจะฮาแค่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปดู <laughs> แค่คิดก็ฮาแล้วบักสลัด เฮ้ย happy birthday คลิปแรกโหยินดีด้วยน้องอายุสิบสี่ทำไร เย้ เจ้าเร็วสองอันคืออะไร โอ๊ย <laughs> วันเกิดมึงก็หัวนอนเลยเนาะไอ้สลัด <laughs> ครอบครัวมึงนี่ใจร้ายจริงใครเกิดมาแม่ง <laughs> ไอ้ยังกูชอบดูคลิปอย่างนี้จังวะไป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 เย้โอ้โหโคตรเท่ เฮ้ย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  เฮ้ยกูขออีกรอบได้ไหม เดี๋ยวโอ้โห มึง มึงหัวเราเพื่อนเมื่อกี้ได้ไง บ้าเฮ้ยผมขออีกรอบได้ไหม เย้ โอ้โห ลูกระนาดมึงไม่ได้ขึ้นลูกระนาดมึงขึ้นเนิน แม่งเอ้ย กูดเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เย้เย้โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยพ่อมึงคนหรือเปล่าพ่อมึงโกสไรเดอร์ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้โอ้โหแม่ง โคตรเก่งดูดู step เขาดิ ดูแต่ละอย่างดิดูดิโอ้โหดูโอ้โหเย็ดแค่โคตรเฮ้ยมัน เฮ้ยคนไม่ได้ทำง่ายๆนะ เฮ้ย พ่อมึงไม่ใช่คนว่ะ เกิดโอ้โหแม่งผมชอบอ่ะคลิปอะไรอย่างเงี้ยใครส่งมาได้นะส่งมาได้นะ อ่ามีของแถมซะด้วยเล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน เดี๋ยวโอ้ย เฮ้ย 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 กูจะว่าเจ้าว่ามีหนวดออกมาด้วยเนี่ย เฮ้ย ไอ้น้อง เช็คโพรงจมูกมึงหน่อยไอ้เด็ก เฮ้ย ขอยรอบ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 เดี๋ยวดูดิ อ่าเล่นน้ำกันนะครับฮาๆกันตามสมควร ไหน แฟบโอ้ คุณแม่ครับคุณแม่ เคลียร์รูจมูกให้น้องก่อนเล่นเกมนะครับคุณแม่ เกิดโอ้ยสุดยอด เฮียกูละชอบนักกูจะชอบยิ่งนัก มาคลิปต่อไปยังไง เฮ้ยเย็ดแค่โอ้โห เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวกูขออีกทีขออีกที โอ้ยหลอกไปเหมือนโรนัลโด ดี โอ้ย มึงไม่เลี้ยงดีๆมึงจะหล่ออยู่แล้วอยู่เวน แม่งเอ้ยเกิด มึงแม่งได้ใจกูอะ เฮ้ย เย็ดแค่ เงาไปเลยล้านอยู่หันเล่นขนาดเนี้ย โอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่ก็เล่นไม่ได้แบบเนี้ย อีเลยโอ้โหแม่งโคตรอิน เชี่ย <laughs> อันนี้เขาส่งมาให้ดูว่าตำรวจจับโจรนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง เฮ้ย เย็ดแค่ เอางงอีมึงก็งงอะเนี่ย <laughs> เฮ้ย <laughs> กุญกุญแจมึงเดี๋ยวกุญแจมึงอยู่ตรงมือมึงกระโดดว่ายน้ำ ไอ้เหี้ย โคตรเงามึงสอนเหรอไอ้แดงใบแล่เคสเคโคตรเก่ง เกิดโอ้ยกูชอบมึงว่ะ ไป ไป ได้ได้ได้ไอ้ไอ้เงาะ ได้ใครเดี๋ยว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 ได้ กูได้เอาแค่นั้นแหละ แค่เห็นปกพอมึงห้ามขำแล้วกัน กูจะไม่ขำมันไม่ใช่เรื่องเล่นด้วยเอาพระมาทำแบบเนี้ย
ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่เจ็ด เจ็ด เปิดประสาทสัมผัส
หลวงพ่อ ป้าหลวงพ่อมีปานสัตว์ป่ากูจะบ้า คือกูก็ต้องให้กูดกูดแบบบาปไม่เอาอย่าพูดอย่างนั้น เออ เฮ้ยวัดพลังปากเออ เออเฮ้ยเดี๋ยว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  เออ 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 ว้าวไหวไม่ไหวไหวไหว ใส่สบงทรงโกคาร์ท คืออะไรวะ เฮ้ย ดอม ดอมบวชแล้วดอมบวชแล้ว <laughs> เฮ้ยดอมบวช ดูดิเจ๊หลวงพ่อครับผมขอโทษนะเพื่อความฮาหลวงพ่อ <laughs> ดูว่าเขาจะทำอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวรอดูนะแกปะปะปะ เฮ้ยโอ้ เชี่ย ตัดต่อเปล่าวะ เดี๋ยวเรากูขอดูอีกทีดิ
اخذني القوة حبيت راسي.
ดูอีกทีดินะเออโดดนะ
راسي.
ชิบหายแล้ว นะขออีกทีขออีกทีขอขออีกทีขออีกทีขออีกที
حبيت راسي.
ไปนะไปฮึบ
راسي.
ไอ้เหี้ย มึงเอาน้ำมาทำงี้ได้ไงไอ้บัตรซบ ขอโทษนะครับนะไม่ไม่ขอโทษจริงๆครับนะ กูด ไปละกูไปละกดไลค์กดแชร์ให้กูด้วย